สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวแล้วก็ยุต่้งประเทศเนาะและก็บสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทั้งฟั่งไทยเบอร์สุคูสุขคนนะนะอ่าพอดีมีเอฟซีฮัลลได้แชร์เรื่องนี้มาจากอ่าช่อง youtube ของวิธีคนสองฟังของเนาะของเรื่องพักแก้วมราากตนะยังว่าเลิกว่าเล้ววนะเรื่องของต้นเรื่องฮันะมาจากกันเพศของทรอโขงของฟังลาวฮานะเนาะนะได้โพสต์ว่า ปัจจุบันหลายประเทศมีกระแสส่งคืนบูหารวัตถุกับคืนแก้ประเทศที่เป็นเจ้าของเป็นที่น่าดีใจน้ำแท้ๆนะแล้วก็เลยได้มีคนลาวแล้วเนาะไปคอมเมนต์มีคอมเมนต์ของชินานะ่าเนาะพมมาโสสิ่งใดที่เคยพ้นเอาแต่ก้อนก็ควรมาส่งได้เนาะนะนะเพราะว่าโบเมนปัสสุลลาวมอบให้และตอนนี้ลาวเป็นเอก,กราชแล้วเนาะมาของคนที่ซื้อเพ็ดนะอันนี้เราเป็นทหาร พราแก้วามรากตคือบ่เห็นส่งคืนตามกระแสเนาะกระแสยังล่ะภายไปสร้างกระแสยังล่ะกระแสเขาไดา้พวกแก้วอันติอันนี้กระเพิร์เจอร์เลอเถิดขัะตื่นยสุนอนกลางเวหล,ลายตื่นมาเบื้องโลกแห่งความจริงโกนชิน่าเอย๋ยก็ยากจะถามเขาจ้ะว่าเจ้าอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั่นบ่ที่เจ้าเจ้าจิงเบ้าคำว่าปุ้นออกมาได้เจ้าไปอยู่ในเหตุการณ์ตอนนั่นสมัยนั่นบอ จึงว่าเขาปุ้นเอาไปเขาว่าเจ้าบริยุในเหตุการณ์ด้ยเจ้าก็ฟังแต่เรื่องเล่าเขามาเนาะค่อยแนะนําให้หนาถ้าเจ้าจะคู่ความจริงนะไปหาที่มาของพระแก้วมรกตไปหาที่มาก่อนว่าไผเป็นคนสร้างพระแก้วมรกตและไผมอบให้ไผและเป็นอย่างจึงมหอดลาวและเป็นอย่างจึงไปอยู่ประเทศไทยไปหาประวัติศาสตร์มาอ่านก่อนอย่าสุอาศัยแต่ไปก้วหาเขาว่าปุ้นปุ้นปุ้น อันถ้าเจ้าบริยุในเหตุการณ์สมัยนั่นะนะเจ้าบต้องไส้คำนี่ก็ได้ผู้สึกเคลียร์มาพระแก้วมรกตคือบ่เห็นส่งคืนตามกระแสพอบเข้าใจว่าเป็นอย่างพกกวกเจ้าจึงวุ่นวายแต่กับอันเรื่องพระแก้วมรกตกับอ่าภาคอีสานคือบบเอาเวลาของพวกแก้วนะไปเบิ่งทหารสั้นผู้น้อยไปเบิ่งมองยู่มองนอนมองยู่มองกินให้เขาสะดวกสบายก็เห็นนะมองยู่มองนอนเน้น ของทหารบางค่ายนะเฮ่งกหกอันทางไกล้เงินไกลน้อยเนาะอันนี้บรดบทุกมันคือความจริงไปทาแมเจ้ากับอาชีพของเจ้านะเฮ็ดปับปรุงให้มันดีขึ้นไหมเอาให้มันสมกับสูตรที่เจ้าใส้ในแมความฮู้นะการที่เจ้ามาคอมเมนต์แบบนี้นะ่ะมันคือคอมเมนต์ของเด็กน้อยถ้าเกิดว่าจะบลเลิกบ่อยแล้วอีกดีค่อยแนะนำเนาะไปบอกให้ อันเจ้าหันเฮ็ดหนังสือขึ้นไปนะเพราะว่าเจ้าก็เป็นทหารเป็นผู้ปกปักรักษาประเทศเฮ็ดหนังสือขึ้นไปหานายกแล้วให้นายกเฮ็ดหนังสือไปหานายกไทยพวกเจ้าจีได้อันพนตอบกลับมาได้ดีคนพวกเจ้าจีมาคอมเมนต์ตาสีตา,าสาใส่กันแบบนี้หรือว่าอีกหนึ่งทางเลือกที่พวเกเจ้าบก,ก้าเฮ็ดอังสั้นนะค่อยแนะนาให้ไปฟังไทยไปฟังไทย,ไป,ไ,ทยไปมองตลาดที่คข,ขายพระนะ ไปเบิงรถเจ้าจีเศร้าหรือเจ้าจีซื่อซดหันไปเลือกเอาตามใจรถบ่อยากได้พระแก้วมรกตหันให้เขาแนะนําให้คนขายพระหันแบบนั่นมันจีได้ง่ายแบบนั่นหันบ่มีภัยมาเบ้ามาว่าให้พวกแก้วอีกถ้าเกิดบ่บบเลิกบบเลวาอินแต่ถ้าเกิดเราพวกแก้วอยากได้พระที่อยู่ในวัดอันพระแก้วหันพวกแก้วจะบบได้ัมเด็ดตินคาดในเดี๋ยวพวกแก้วกับโบได้พอมันโบเม้นของคนลาวตั้งแต่ ที่แรกก็แนะนําว่าให้ไปหาประวัติศาสตร์ไปหาต้นปลายสาเหตุก่อนะก่อนที่จะมาอยากได้อันนั้นอันอนี้ฮะนะเดี๋ยวก็ว่าภ้าแก้วมรกตกดก็มาว่าว่าภาคกีสานภาาอีาสานคือกันนีนเห็นคอมเมนต์อยู่แต่ค่อยกับปัดผ่านเน,นาะข่อจีแนะนําให้ถ้ายัางบ่เลิกบ่เล้วเอาเป่าปุยไปข้ามไปภาคอีาสานฮะนะให้เขาตักให้อยากได้เท่าไหร่บอกเขาให้เขาตักให้ ถ้าเกิดว่าพวกเจ้าจิยกทั้งภาคอีสานมาเลยมันหนักพวกเจ้าโบมีปัญญามันหนักดินท่านมันหนักเอาเรื่องทุกเมื่อนี่เนาะยกไปบุ่นบายอลไอันเรื่องเก่าๆเมื่อก่อนฮะพาแก้วมรกตฮานะเพื่อนอยู่ฟังไทยอะนะอยู่เปิดมองที่มันอ่าเลอฮุ่งเฮืองเหลืองเลื่อมแล้วฮะนะสีวิไลแล้วฮะนะให้เพื่อนอยู่นั่นถ้าจะนับถือเพื่อนกับกล้าบหว้ขอพรเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนมาอยู่ลาวฮะเพื่อนอาจจิถืึกกัน สัมปทานเก้าสิบเก้าปีคือทรัพย์สมบัติในแผ่นดินเดียวนี้ได้เจ้ามีหน้าที่เนะี่ยเป็นผู้ปกปักรักษาประเทศนะเจ้าไปปกปักคักษาพวกนั่นก่อนผู้เขาคว้ยนะเบื้องไหมหัวล้นลายพื้นที่ในประเทศเขาขุดเขาค้นพื้นแผ่นดินเขาตัดไม้ทําลายป่าไปนะเต็มไปไปไปปกปักคักษาพวกนั่นก่อนไปเอาพวกนั่นใบก้อนอันแนวมันที่เป็นประโยชน์ตัวลูกหลานของพวกแก้วนะ พักแก้วมาเราก็ทันเป็นสิ่งที่ล้าค่าเป็นสิ่งที่ประเมินค่าบ่าได้อย่าไปเอื้อมอย่าไปคิดเอื้อมใส่เอาให้เพื่อนหันอยู่ในประเทศไทยมันดีแล้วถ้าหักเพิ่นนับถือเพื่อนกระนบกราบไหว้บจําจเป็นต้องให้เพิ่นมาอยู่ในประเทศลาวหรอกเจ้าเป็นถึงข้าราชสการของเราเนาะ เน็นี่ัยคำเบา้าคำมบาให้สมกับสูตรที่ใส่ให้สมกับตำแน่งที่ได้มาอันคือนักเรียนอนุบาลลายนะมันบุกเข้าท่ามันบุกเข้าบุกเข้าแนวบุกเข้าทรงนะตัเบิ่งนี่ตำแน่งเจ้ากับโบเมนบาคนน,น้อยน่อยเอาพอดีโพงามเอาเอาสิ่งที่ปัจจุบันนี่นะอันเรื่องสมัยก้อนนะพวกเขากับบกค่อยหู้กับเขาปัานใดรอกอันใดแท้อันใดจริง เอาสิ่งที่ปัจจุบันนี้อันเรื่องผ่านมาให้มันผ่านไปเจ้ามีหน้าที่ปุกปักรักษาประเทศปุกปักรักษาพื้นแผ่นดินทรัพย์สมบัติของชาติเอาไว้ให้ลูกหลานเจ้าแนวมันที่มีประโยชน์เหดให้มันสมศักดิ์ศรีของพวกเจ้าที่ได้เหตหน้าที่ปุกปักรักษาประเทศก็เห็นกระลายคลิปคือกันที่ทหารว่าภูมิใจในอาชีพของตัวเอง่นะ จักภูมิจใจอาชีพของตัวเองอย่างเบียกบวเฮดอีอย่างคืออาชีพของพวกเจ้าเบิงไหมยินเต็มบ้านเต็มเมืองป่าไม้จะคุกคานไปปานนันว่าภูมิจใจอาชีพตัวเองไปภูมิใจม่องใดละ่ะมโนเอโอโออกกันเองนะมือดีขึ้นดีกระติดเหรียญกันเองจักไปได้ไหมแจ้ทางอันอันนั้น การที่การที่จะได้เหรียญเหรียญหนึ่งมาฮนะคนเฮาต้องมีความเสียสละต้องมีความภูมิใจต้องเฮ็ดซิ่งใดซิ่งหนึ่งให้กับประชาส่นให้กับประเทศบุแม่นยากติดเหรียญกันย่ำใดก็ติดนะก็แเจกใบยองยอจักี่สังจักเฮ็ดดีบุดีละใบยองยอในบางคนนี่เป็นข้าราชการใบยองยอเต็มเงอนจกได้มาเพราะอย่างกับบุหุ้มเมื่อดีขึ้นดีก็ได้แต่ใบยองยอเนาะอันคนแถวบ้านธรรมดาก็ได้แต่ใบยองยออันบริล่าได้ ซื้อเอาเนาะไผพานมาแล้วก็ให้มันผพานไปอย่าไปใส่ใจลายเอาสิ่งปัจจุบันนี้สิ่งที่เห็นปัจจุบันที่จับต้องจับตาได้ที่เห็นอยู่นี่